ศูนย์เรียนรู้ อ.วรรณรัตน์สวัสดีครับ อ.จะมาอธิบาย การ ประดิษฐ์เตาเผาถ่าน แบบไร้ควัน กึ่งซูเปอร์ซันแต่เป็นซูเปอร์ซันแบบไม่มีปล่องความร้อนพ่นออกสู่ชั้นบรรยากาศและปล่องควันทั้งหมดก็ถูกเก็บเข้าเตาหมด กลับไปเผาใหม่วนเผาใหม่ เพราะฉะนั้นเตานี้ ไม่มีควัน จะไม่มีควันเลยจะเก็บทุกเวลาทุกนาทีเก็บหมดเลย นะ ทำยังไง อจะ ขยายความตาม ผังแบบพิมพ์เขียวที่อได้ทำขึ้นนี้นะ ก็คืออย่างนี้ เตาเนี้ย ความสูง อให้อยู่ที่2เมตรก็คือ200เซน2เมตร ความกว้างอยู่ที่3เมตร แล้วก็มีประตูหน้าเตาเนี่ยเป็นประตูเหล็กปิดเปิดได้นะทำให้เรียบร้อยเลยปิดเปิดได้อันนี้เคลือบกันความร้อนให้ดี ทำ จะใส่ใยแก้วก็ได้เพื่อมันจะได้ประตูไม่หนักเกินไปมันได้กันความร้อนได้ดีที่สุดแล้วก็ใส่กระจกเข้าไปด้วย เป็นการกันความร้อนสะท้อนออกได้ดีที่สุด ส่วน ห้องเผาไหม้ข้างล่างเนี่ย อใช้ ออกแบบมาคือถัง200ลิตร ถัง200ลิตรตัด นะตัดให้เป็นประมาณนี้ นะหรือจะทำถัง200ลิตรยาวต่อ2ถังยาวไปชน2เมตรนี่เลยก็ได้นะถ้าไม่กลัวเปลืองพื้นที่จริงๆถ้า3เมตรออกแบบ3เมตรเนี่ย อจะใช้ถัง200ลิตรเลยตรงนี้ไม่ต้องใช้ท่อให้วุ่นวายเลย ก็ใช้ถังเท่ากันเลย200ลิตรมันจะกินเนื้อที่หน่อยนึงก็คือ กินเท่าจำนวนถังนั่นแหละก็คือประมาณ1เมตร1เมตรสูงขึ้นไปเลยนะ ถังมันกว้างประมาณ1เมตรนะแล้วก็ ท่อเนี่ยเป็นท่อนำความร้อนจาก จุดที่ห้องเผาไหม้อยู่ด้านล่าง เราจะเจาะรู ด้วยดอกสว่านประมาณ1หุน นะหรือเล็กกว่า ก็แต่ละรูนี้ห่างกันประมาณ1นิ้ว ทำ2แถวสลับฟันปลากันรอบถังเลย ทำด้านล่างอย่างเดียวเลยนะอันนี้สำหรับควันกับแก๊สที่จะเข้าไปในห้องเผาไหม้ ให้เข้าได้เฉพาะรูนี้ห้ามมีรูรั่วตลอด ห้ามมีรูรั่วเด็ดขาดเลย นะในถังนี้ห้ามมีรูรั่ว ปิดให้สนิทให้ได้ ความร้อนที่ได้จากการเผาไหม้ การเผาไหม้เนี่ยเราใช้ไม้ฟืนใส่ตรงนี้ทำเป็นประตูปิดเปิดได้บนหัวเตาเนี่ย เราก็เติมไม้ฟืนลงไปหรือจะใส่ลงไปก่อนที่จะจุดไฟก็ได้เป็นถ่าน นะดีที่สุดก็คือถ่านดิบ ถ่านดิบหรือว่าเป็นเศษถ่านเศษเปลือกไม้ที่เราเผาครั้งก่อนๆนั้นนะ มันเป็นเปลือกไม้เปลือกไม้เราก็ไปทำถ่านไปขายมันก็คงไม่ได้ เราก็ใช้มาทำเป็นเชื้อเพลิง ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไม้ผุๆแล้วก็กิ่งแขนงไผ่เล็กๆแล้วก็ไม้ไผ่ที่มันเก่าๆเล็ก ทิ้งแล้วไม้ที่เขาทิ้งมาโละทิ้งแล้วทั้งหมดที่ไม่สามารถจะเอามาทำไม้เผาถ่านได้เนี่ยเป็นไม้ไม่ดีอ่ะไม้เนื้ออ่อนๆเละๆ เอามาทำเป็นไม้เชื้อเพลิงหรือว่าจะเป็นเศษขยะก็ได้ นะโดยใส่ช่องนี้มาใส่ไปแล้วเวลาจุดไฟก็จุดหัวเตา จุดลงมานี้นะการทำงานของไฟเนี่ยมันลุกแล้วความร้อนกับเปลวไฟเนี่ยมันจะ พุ่งขึ้น นะไอความร้อนก็จะเข้าท่อเนี่ย เราต่อให้โค้งงอเข้ามาภายในเตานะอีเนี่ยท่อนี้ให้วนภายในเตาติดผนังเตาเลย ไม่ให้ออกไปด้านนอก ต่อนี้เพราะว่าไม่ได้เก็บน้ำส้มควันไม้โดยตรง นะจะให้ต้องการความร้อนที่หัวเตาเนี่ยให้มันแผ่ โดยผ่านท่อเหล็กเนี่ยแผ่เข้ามาในเตาเพื่อเพิ่มอุณหภูมิในนี้ให้สูงขึ้น นะแล้วก็ความร้อนกับควันที่ได้จากหัวเตาเนี่ยให้วนเข้าในเตาเลยนะให้วนเข้าในเตาเลยในช่องนี้คืองอ เหล็ก ให้มันพุ่งเข้าเลย ส่วนด้านข้างที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย กับสีน้ำเงินอ่อนเนี่ยก็คืออากาศดีอากาศดีนี่อ๋อก็ใช้ใหญ่หน่อยก็คือท่อ ประมาณ1ฟุตนะ12 นิ้วนะความกว้าง12 นิ้วให้มันใหญ่เหมือนทั้งเข้าเนี่ย12 นิ้วเหมือนกัน อากาศดีมันเข้าด้านล่างด้านเตาแล้วก็มีตะแกรงตรงนี้ตะแกรงสำหรับ ดักไม่ให้ไม้เชื้อเพลิงเนี่ยมันลงข้างล่าง ก็ ตรงนี้เราสามารถเก็บเอาขี้เถ้าออกขี้เถ้าที่ได้จากการเผาไหม้เนี่ยจะเป็นขี้เถ้าสีขาวทั้งหมดซึ่งขี้เถ้าเนี้ยเราเอาไปทำ น้ำยาล้างจาน นะหรือว่าจะทำเป็นขี้เถ้าเป็นอุดรอยร้าวรอยอะไรต่างๆผสมปูนซีเมนต์ ปอร์ตแลนด์ทำอะไรก็ได้ผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่างเลย ส่วนตรงที่ตรงกับท่อลงมาตรงนี้เราทำเป็นถังไว้ เพื่อสามารถดักเก็บน้ำส้มควันไม้ได้มันจะวิ่งท่อมันจะวิ่งมาไม่ต้องตรงกับท่อนี้หรอกนะไอ้ท่อสีแดงๆเนี่ย ให้มันมาตรงกับถังเนี่ย เพื่อจะเก็บน้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้เราไม่ต้องควบแน่นก็ได้หรือจะควบแน่นก็ได้ นะแต่ตรงเนี้ยมันเป็นท่อร้อนความร้อนแต่ถึงแม้จะเป็นความร้อนก็จริงนะ มันก็จะมี ไอน้ำมีหยดน้ำส้มควันไม้อยู่ดีมันก็จะลงมา ในถังนี้ ซึ่งจะได้น้ำส้มควันไม้ด้วย อาจจะน้อยกว่าข้างนี้ ข้างนี้เป็นควันโดยตรง ควันที่เกิดจากการ คายออกมาจาก ไม้ที่เราเผา คายออกมาเป็นควันวน วนขึ้นมาที่ผนังด้านบนแล้วก็ เอามาผ่านถังน้ำควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำส้มควันไม้ และควันที่เหลือก็วิ่งเข้าเตาเหมือนเดิม วนอยู่เนี่ย ทั้งหมดควันทั้งหมดจะไม่ การเผาไหม้เนี่ยมันจะไม่ออกมาในชั้นบรรยากาศเลยไม่ออกมาที่โลกเลย เตานี้จะไม่เห็นควันเลย การเผาไหม้ไม่ให้เห็นควัน จะมีแค่ตอนที่เราเปิดปิดฝาเนี่ย ฝาสำหรับเติมฟืนนิดเดียว เปิดปิดสักนาทีนึงครึ่งนาทีเสร็จแล้วก็ปิดเลยเหมือนเดิม นะเราทำตรงนี้ให้ถ้ายิ่งสนิทเท่าไหร่ยิ่งดี ไม่ให้มีควันเลย เพราะระบบเตาเนี่ยธรรมดาถ้าทำระบบซูเปอร์ซันโดยตรงอะ ไฟมันจะพุ่งตรงเนี้ย ลุกบึ้ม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 ตรงนี้โดยตรง การที่ไฟลุกตรงนี้โดยตรงเนี่ยความร้อนมันก็จะมามากอยู่ตรงนี้นะบนหัวเตานะ เราก็เปลี่ยนใหม่ไม่ให้มันลุกตรงนี้ให้มันมาลุกตรงนี้อย่างเดียวลุกตรงนี้เราทำยังไงให้ไฟมันลุกตรงนี้ก็คือเอาอากาศดีให้มันเป็นอีก เป็นจากตรงนี้เท่าหนึ่งแล้วก็มาจากนี้อีกเท่าหนึ่งเป็น2เท่าตัวให้มันเข้ามาเลี้ยง คืออากาศดีจะต้องเข้ามาเลี้ยงในห้องเผาไหม้เนี่ยให้มากที่สุด ห้องเผาไหม้คือจะให้เผาด้านล่าง ไม่ให้มาเผากลางๆหรือว่าเผาหัวเตาให้เผาด้านล่าง ด้านล่างความร้อนมันจะแผ่ออก ไปอบไม้ให้กลายเป็นถ่านได้ดีกว่า ฉะนั้นความร้อนจะต้องหยุดบริเวณนี้ความจุดเผาไหม้ ให้มันอยู่อย่างนี้อย่างเดียวไม่ให้มันมาเผาไหม้หัวเตา นะ ความร้อนที่ขึ้นมาลอยขึ้นมาสีแดงเนี่ยตามลูกศรสีแดงเนี่ยก็วิ่งเข้าเตา แล้วมันจะมากับควันด้วยไงควันก็เข้ามาที่ไม้มันก็วิ่งล้อมรอบแกนเหล็ก แกนท่อเนี่ย มันก็ไปออกควบแน่นกลายเป็นน้ำส้มควันไม้ นี่มีฝาปิดอยู่แล้วควันก็ไม่ออกมันก็วิ่งกลับเข้าที่เดิมก็คือไปเผาไหม้ การเผาไหม้ตรงนี้เกิดการเผาไหม้ไม้คลายตัวมันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเผาควันด้วยเผาควันทิ้งไปด้วยควันก็ไม่ต้องออกมาข้างนอกเลยไม่เกี่ยว นะแก๊สที่ได้เนี่ยเป็นแก๊สมีเทนแก๊สฮีเลียมแก๊สที่เป็นอันตรายต่อ ชั้นบรรยากาศของโลกทั้งนั้นนะที่เราเอาเข้ามาเผา เป็นแก๊สที่ไม่ดีที่เราไม่สมควรจะปล่อยออกมาจากเตา นะส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ก็เหมือนกันมันก็จะถูกควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำส้มควันไม้คาร์บอนไดออกไซด์กับ ควันนะควันนี่คือผงละอองที่เล็กๆนะสีดำๆขาวๆอะไรแต่เนี่ย แล้วก็ยางไม้นะยางไม้ไอ้น้ำมันก็ถูกกัน นะส่วนหนึ่งมันก็จะกลายได้มาเป็นน้ำนะส่วนที่เหลือก็จะเผาไหม้อยู่อย่างเงี้ย วนอยู่อย่างเงี้ยนะเล็ดลอดก็คือน้อยที่สุดอะนะเพราะว่าท่อเนี่ยพอจะใช้เป็นเหล็ก จะพยายามใช้เป็นท่อเหล็กให้หมด คือจะเปลี่ยนละ คือเตาชุดใหม่ที่จะทำก็คือให้ทำแบบนี้เลยนะ แล้วส่วนฝาผนังเนี่ยทำตรงขึ้นไปเนี่ย2 เมตร ฝาผนังเนี่ยตรงขึ้นไป2 เมตร จะล้อมให้เป็นวงกลมๆแต่ทรงตรง นะ ด้วยขวด เอาขวดเบียร์เนี่ย ขวดเบียร์ขวดเหล้าเนี่ยล้อมล้อมล้อม ก่อขึ้นไปให้ตรงสูง2 เมตร หรือว่าจะเมตร 80แล้วก็ได้ แล้วก็เอียงขึ้นหน่อย เอียงขึ้นแล้วโค้งเข้าหากัน โค้งเข้าหากัน เป็นซุ้มโค้ง เป็นโดมนะ อย่างนั้นก็ได้ง่าย ไม่ต้องไปใช้แผ่นเหล็ก อย่างเงี้ย ถ้ามันตรงอย่างนี้ทั้งหมดเราต้องใช้แผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กแล้วก็สารเหล็กเทปูนข้างบน มันก็ทำให้ อาจจะต้องใช้งบประมาณตรงนี้เยอะหน่อย นะ ทำยาก แต่ถ้าเกิดว่า เราทำโค้งอ่ะ มันก็จะง่าย โค้งแล้วก็ฉาบ ฝาไอ้ด้านนอกเนี่ยด้วยปูนไปเลย ส่วนด้านในที่ติดกับ ความร้อนจากถ่านโดยตรงเนี่ย เราใช้กระเบื้องก่อน ใช้กระเบื้องติดกับ ตีนตูดขวดนะ กระเบื้อง แตกๆนะ ใครจะมีเงินมากซื้อกระเบื้องดีๆก็ได้ แต่ว่ากระเบื้องแตกๆก็พอแล้ว ติด2ชั้นเลย ติดแล้วก็ฉาบด้วยดินนะ ฉาบด้วยดิน ดินผสมไอ้ขี้เถ้าเนี่ยนะ ผสมขี้เถ้าเนี่ย แล้วก็ผสมปูนด้วย ผสมดินปวก แล้วก็ผสมแกบดิบ แกบดำเนี่ย แกบดำกับขี้เถ้าเนี่ย มันจะมีซิลิก้าเยอะไง ทำให้ดิน ที่เอามาทำเนี่ยแกร่งดี แล้วก็แดง แล้วก็ฉาบด้านใน ฉาบทับกระเบื้องอีกที ฉาบทั้งหมดเลย ทั้งพื้นด้วย นะ เราฉาบด้วยส่วนผสมดินที่เป็นซิลิก้าเนี่ย เพื่อกันความร้อน สะท้อนความร้อน ส่วนผนังที่เป็นขวดที่อว่าก็คือว่า มันจะทำให้มีสูญญากาศ คือมีอากาศอยู่ในขวดนะ มันจะไม่ดึงไม่นำเอาความร้อนออกจากเตาไง มันจะเป็นฉนวนที่ดี เพราะมันมีโพรงอากาศอยู่ มันจะกันความร้อน เป็นฉนวนกันความร้อนได้ดีกว่าที่เราจะเป็น ผนังดินอย่างเดียว ผนังดินนี่จะสูญเสียความร้อนเยอะนะ แต่คนมีกระตังเขาก็ทำเป็นเหล็กทั้งหมดเนี่ย อันนั้นมัน ต้นทุนมันหลายหมื่นนะ ไม่แนะนำ แนะนำให้คนประหยัดเงิน ให้ได้มากที่สุด คือ สามารถประดิษฐ์เตาเนี่ยได้จากสิ่งที่ มี นะ สิ่งที่หาได้และราคาถูก อย่างถังเนี่ย ถังเก็บน้ำส้มควันไม้ก็ ไปหาเก็บ หรือว่าซื้อจากคลังขยะก็ได้ ถังสีที่มันมีฝาปิดเปิดได้เป็นถังพลาสติก นะ เนี่ย 2ถังเลยก็คือเอามาลองแล้วมีฝาปิดเปิดแล้วก็โค้งงอเอาท่อเอาแต่ท่อเนี้ยต้องใช้เป็นเหล็ก ท่อนี้ใช้เป็นเหล็กเพื่อไม่ให้อากาศรั่วเลย ใช้เป็นเหล็กอย่างเดียวเลย แต่น้อยแล้วเพราะว่าให้มันไหลอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องใช้ท่อเยอะแล้วใช้ท่อน้อยๆท่อเดียวก็ได้ นะหรือว่าจะใช้ทั้งหมด2ท่อก็ได้ วนด้านนี้ด้วยวนด้านนี้ด้วยก็แล้วแต่ ก็คิดสร้างสรรค์เอา นะ ทำท่อเดียวก็ได้แต่ท่อเดียวเราก็อาจจะ มันไม่สมดุลกับความใหญ่ของเตานะเราก็ต้องทำ2ท่อ นะทำแบบเนี้ยไปอยู่ด้านนี้อีกข้างหนึ่งวนควันเหมือนกัน ทำ2ท่อออกก็จะทำ2ด้านเหมือนกัน คือวนควันแล้วมาเก็บน้ำส้มควันไม้เนี่ย2ด้าน ส่วนไอ้ความร้อนที่อยู่ที่จุดใจกลางหัวเตาเนี่ยที่เป็นแบบระบบซูเปอร์ซันเก่าเนี่ย เราไม่มีไฟลุกตรงนี้แล้วแต่เป็นไอร้อนที่ร้อนมากกว่าด้านนี้ กับควันมันก็จะวิ่งวนเข้ามาแล้วก็เข้าเตาคือกันเนี่ยเข้าเตาที่เดิมแหละ แล้วก็วิ่งออกวนมาเก็บน้ำส้มควันไม้ เนี่ยถ้าทำแบบที่อว่าแล้วเนี่ย นะ ควันก็จะไม่รบกวนชาวบ้านเลยนะเราอยู่ข้างๆเนี่ยเราก็จะไม่โดนรบกวนด้วยเราก็นั่งอยู่สบายเลยเติมฟืนทำอะไรก็ได้นะความร้อนที่อยู่ในเตาเนี่ยก็อบอยู่แต่ในเตาไม่ออกนะเพราะเราใช้ขวด ความร้อนก็แทบจะไม่ออกมาด้านข้างเลยเราอยู่ด้านข้างเราก็ไม่ร้อนนะอยู่ข้างๆเตาเราก็จะไม่ร้อน นะเป็นการทำเตาที่ คิดไว้แล้วทุกอย่างเนี่ยวางแผนไว้เพื่อประหยัดนั่นแหละเรื่องของเรื่องก็คือต้องให้ประหยัดสิ่งที่ทำได้ นะประตูนี่เหมือนกัน ก็ไปซื้อเศษเหล็กนั่นแหละท่อเธอเนี่ยซื้อเหล็กจากไอ้ร้านของเก่านะไม่ต้องไปซื้อของแพงๆเขาหรอกเพราะว่าอย่างเนี้ยมันทนอยู่แล้วมันอยู่ข้างนอกเนี่ย นะแล้วก็ทาฟิงโค้ดนะทากันน้ำนะท่อเนี่ยทากันน้ำด้านนอกด้านในเนี่ยมันเคลือบมันเอง นะ ด้านนอกเราก็ทาหน่อยก่อนที่จะจุ่มน้ำ มันก็ไม่ท่อไม่เป็นไรละ นะฟิงโค้ดแต่ฟิงโค้ดของอได้จากน้ำส้มควันไม้นี่เนี่ยก้นๆมันอะที่ตะกอนเนี่ยมัน เขาเรียกว่าสารทาเนี่ยแหละสกัดออกมาแล้วกลายเป็นฟิงโค้ดแล้วก็มาทาเหล็กนี้ได้ นะอก็ใช้แบบนี้ สามารถทาเหล็กได้ นะประตูเตานี่ก็เหมือนกันนะเราก็สามารถ เอาแผ่น ถัง200ลิตรเนี่ยมาตัด นะตัดแล้วก็ ทำติดกับไอ้เหล็กที่ซื้อมาเหล็กประมาณเหล็กกล่อง ขนาด ขนาด1 นิ้วนะ ทำเป็นประตูเตาปิดเปิดได้ปิดเปิดได้ทำขอบปิดเปิดได้นะเพื่อความสะดวกในการเข้าออกแล้วก็ปิด เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปิดเนี่ยตรงเนี้ยตรงเตาเนี่ยเราก็ต้องทำให้ดีเอาดินยาเอาอะไรปิดไม่พอทำเรียงฟืนเสร็จก็ปิดให้มิดเลยให้สนิทเลย ก็จะเหลือแค่ช่องอากาศเข้านี่1ช่องกับ2ช่องนี้ ที่ว่า พอตอนเราจะปิดเตาเราก็ปิด2ช่องนี้ แล้วก็ช่องบนนี้ ช่องบนที่ช่องเติมฟืนเนี่ยเราก็ปิดให้สนิทเลย นะใช้เวลาในการเผาไหม้เนี่ย12 ชั่วโมงคือจุดตั้งแต่เช้าเนี่ย6 โมง 7 โมงเช้าเนี่ยก็6 โมงเย็นนะ6 โมงเย็นก็ปิดได้เลย แก๊สเนี่ยหมดแล้วถ่านเนี่ยเป็นสุกแล้วคือเผาภายใน12 ชั่วโมงเนี่ยสามารถเผาไม้เนี่ยกลายเป็นถ่านได้เลยไม่ใช้เวลามาก ถ้าไม่อย่างนั้นนะถ้าทำอย่างอื่นเนี่ยมันจะใช้3 วัน 5 วัน 7 วันถ้าอย่างเงี้ยมันจะใช้น้อย ใช้วันเดียวเผาไหม้นี้เนี่ยเสร็จเลยวันเดียวเสร็จแล้วเราปิดเตาไว้2 วันเพื่อให้อุณหภูมิภายในเนี่ย มันลดลงจนสามารถจะเปิดประตูเตาได้ ถ้าเกิดประตูมันความร้อนในนี้มันสูงนะ เราไปเปิดประตูเตาเนี่ยมันลุกขึ้นมาเป็นไฟเลยนะ ถ่านลุกขึ้นเป็นไฟได้เราต้องปิดให้อุณหภูมิมันเย็น แล้วเราเข้าไปเราก็นั่งเย็นปลอดภัยด้วย2 วันนะไม่ต้องรีบทั้งหมดใช้เวลาไป3 วัน คุ้มนะคุ้มเพราะว่าอันเนี้ยใหญ่ กว้างถึง3 เมตรก็คือเผาทิ้งได้ถ่านเยอะเยอะหลายเป็น10 เท่าของถัง2 ลิตรเนี่ยทำทีเดียวค่อยๆทำไป นะทำทีเดียวมันคุ้มค่าที่สุดเลย ก็ขอแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ